สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม ก็วันนี้มีเรื่องราวมาพูดคุยกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็หยิบมาบอกเล่ากล่าวต่อกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตหยิบยกนะครับผมประเด็นในเรื่องของการป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าว อากาศแบบนี้ฤดูนี้นะครับผมเนาะมีความเสี่ยงสูงที่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจะเริ่มมีการระบาด นะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างอบร้อน แล้วก็ในช่วงเช้านะครับผมมีความชื้นค่อนข้างสูง มันเป็นสภาพอากาศที่กลุ่มแมลงต่างๆจะชอบ มาวางไข่แล้วก็ชอบมาเข้าทำลายในนาข้าวนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลโดยเฉพาะท่านใดที่ทำข้าวที่ไม่ต้านทานนะครับผม นะฮะวิธีการเช็คก็คือเราก็สามารถที่จะเช็คหรือว่าดูในท้องไร่ท้องนาเราได้นะครับผมก็ลองไปเปิดไปแหวกดูนะครับผมเนาะว่าในนาเราเริ่มมีการระบาดหรือยังนะครับผมหรือเห็นเป็นฝุ่น ข้าวอาการแดงๆเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับผมเห็นเป็นฝุ่นๆก็ลงไปแหวกดูถ้าเห็นตัวก็สามารถใช้การฉีดพ่นสารเพื่อกำจัดโดยทันทีอย่าปล่อยให้รุกลามไปนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นหนักแล้วไม่สามารถควบคุมอยู่ได้ นะฮะหรือแม้แต่การใช้สารนะครับผมถ้าเป็นการป้องกันจริงๆจะแนะนำในเรื่องของการป้องกัน ก็คือในช่วงที่ข้าวท้องนะครับผมเราก็ป้องกันไปครั้งหนึ่งแล้วก็ข้าวออกรวงแล้วหรือครั้งสุดท้ายที่เราจะปล่อยฉีดครั้งสุดท้ายนะครับผมก็จะ ป้องกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการไม่ให้เกิดการเข้าทำลายนะผมกลุ่มสารที่ผมแนะนำก็คือในตัวไพรมิโทซีนซึ่งเป็นยาดูดซึมเนาะนะครับผมหรือจะเป็นบูโพเฟซินนะครับผมสามารถใช้ไปก่อนได้นะครับผมเพื่อเป็นการ มันคุมทั้งไข่คุมทั้งตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเจอการระบาดเจอการเข้าทำลายนะครับผมผมแนะนำให้ใช้ ไพรมิโทซินหรือบูโพเฟซินนี่แหละนะครับผมแต่เอาไปบวกฟีโนบูคาบด้วยซึ่งมันจะเป็นสารกลุ่มน็อกที่จะเข้าทำลายและถ้ามันฉีดโดนสารกลุ่มเหล่านี้นะครับผมตัวเพลี้ยมันก็จะน็อกและร่วงลงไปในทันทีไม่สามารถที่จะวางไข่ไม่สามารถที่จะกระโดดหรือแม้แต่บินไปต่อได้นะครับผมเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็คือตามชื่อเนาะเพลี้ยตัวนี้มันสามารถที่จะกระโดดไปได้บินไปได้แล้วก็ตัวสีน้ำตาลนะฮะท่านใดที่ยังไม่เคยเจอนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามหาตัวให้นะครับผมแต่จริงๆไม่อยากเจอเนาะเพราะว่าถ้าเจอแล้วมันจะ เกิดการระบาดแล้วนะครับผมถึงจะเจอนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยว คอยไปศึกษากันแล้วกันนะครับผมแต่วิธีการป้องกันนะครับผมในช่วงที่เข้าท้องก็แนะนำว่าให้บวกตัวไพรมิโทซินเข้าไปด้วยนะครับผมอัตราสองร้อยกรัมต่อห้าไร่นะครับผมเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้มีการวางไข่นะครับผมอันนี้คือยังไม่มีตัวเนาะหรือแต่ถ้าเจอตัวนะครับผมก็แนะนำบวก ฟีโนบูคาบเข้าไปด้วยเพื่อเป็นการน็อกและทำลายโดยทันทีนะครับผมเนาะในช่วงของตัวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเป็นแมลงปากดูดนะครับเป็นแมลงกลุ่มปากดูดจะเข้าทำลายโดยการดูดน้ำเลี้ยงดูดท่อน้ำท่ออาหารของข้าวทำให้ข้าวนั้นเกิดเป็นปัญหาเมล็ดลีบต้นแห้งแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตเสียหายไปโดยทันทีหน้านี้ฤดูนี้เป็นฤดูที่เขา ตัวเพี้ยนะครับผมมีการระบาดนะครับผมดังนั้นป้องกันไว้เป็นดีนะครับผมเอาเป็นว่า บางที่บางแห่งนะตอนนี้นะครับผมตรวจเจอแล้วนะฮะเป็นวิธีการป้องกันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับผมอย่าให้มีในแปลงไร่แปลงนานะครับผมวันนี้ก็เลย เอามาหยิบยกนะครับผมบอกเล่ากล่าวต่อให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้ไปสำรวจแปลงนาและเอาไปปรับประยุกต์ใช้ ในพื้นที่ของตัวเองก็แล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะครับผมก็ท่านไหนมีคำถามสงสัยเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยนำปัญหาต่างๆนำภาพต่างๆนะครับผมมาพูดคุยกันได้นะครับผมในท้องไร่ท้องนาเพื่อเป็นการเตรียมการรับมือเนาะนะครับก็ฝากเพจไว้นะครับผมใน Facebook นะครับผมชื่อว่าเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมเพจนี้สามารถไป คอมเมนต์เอารูปภาพไปโพสต์ถามข้อมูลแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมผมตั้งใจว่าเปิดเป็นเพจกลางส่วนรวมเพื่อที่จะท่านใดมีปัญหาสงสัยคำถามนะครับผมก็เอาไปโพสต์ถามไปพูดคุยกันได้ตรงนั้นให้หลายๆคนได้เห็นได้ดูกันไปเพื่อที่จะ ช่วยช่วยกันนะครับผมช่วยกันในการคอยดูคอยมอนิเตอร์กันนะครับผมตรงไหนที่ มีคำแนะนำกันดีๆสามารถเอาไปปรับใช้กันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ ผมเองมหาแหม่งฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ